ค่ะทุกคน 11:05 สวัสดีค่ะทุกคน มามีรายงานตัว เย้สวัสดีค่ะมามีคือพรุ่งนี้เราจะได้เจอกันแล้ว ทุกคนพรุ่งนี้เราจะได้เจอกันแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูกำลังเดินทางไปทำภารกิจ
In 400 meters, turn right.
สวัสดีค่ะ ทุกคนไม่ได้มา get ready with me แหละ <laughs> เพราะว่าต้องรีบไปทำภารกิจ ก็คือแต่งหน้ามา ประมาณหนึ่งก็ยังไม่เสร็จนะ ฟังไปทำงานไปนะ โอเค โอไฮโอ โอไฮโอ นี่นะคะ ทุกคนมาพร้อมกับเสื้อ Gen 5 <laughs> ภารกิจอันยิ่งใหญ่ ใช่ คือ
Turn right.
เดี๋ยวจะมีลง แบบว่าแก้ไขนิดนึงนะคะ แบบว่ากิจกรรมนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวจะมี artwork info ออกมานะคะทุกคนเดี๋ยวไปทำภารกิจเสร็จแล้ว หนูก็จะทำ artwork อันนั้น แล้วก็ ลงใน IG มีไรตัววะ .gen5 นะคะ อาสาโนสาวน้อย Hi โอไฮโอ นั่นแหละค่ะทุกคนพรุ่งนี้ ยังไม่ใช่แฟนมีตวันสุดท้ายใช่ไหมวันที่2นั่นแหละแต่ว่าพรุ่งนี้ first performance แล้วทุกคนตื่นเต้นไหม คือเมื่อวาน ตื่นเต้นมากพรุ่งนี้แล้วจริงเร็วมาก คือเมื่อวานอ่ะหนู รู้สึกว่าเป็นวันที่แบบไปซ้อมแล้วแบบสนุกมาก คนเยอะมาก <laughs> คนเยอะมาก แล้วก็นั่นแหละค่ะสนุก รันแบบว่า รัน โชว์กัน ดีแน่นอนมีสาวน้อยกับรุ่น5เย้เพลงใหม่สาวน้อยอยู่ฝั่งไหนครับ นี่แหละตั้งใจจะมาบอกอันนี้ด้วย ให้ทุกคนเตรียมถ่ายไว้ คือ หนูอยู่ฝั่ง เพลงคำท้าทายที่ปลายฟ้านะคะโชฮัตสึโนะอาโอโซระหนูอยู่ฝั่ง ซ้ายมือคนดูค่ะ ใช่ ซ้ายมือคนดูนะคะทุกคนไปอยู่แถวๆนั้น คือ blocking หนูมันค่อนข้างแบบ อาจจะ มีบางท่อนที่มันแบบเห็นได้ยากอะไรอย่างงี้ ทุกคนก็ต้องไปอยู่ฝั่งซ้าย โอเค Under Girls 楽しみ頑張りますสาวน้อยนอนกี่โมงนอน 2:00ค่ะ ตอนนี้สาวน้อยสวยมากค่ะคุณค่ะหนูเพิ่งสระผมแหละ คือไม่ได้เซ็ตทรงเลย ตอนนี้มันแบบยาวเท่านี้แล้วทุกคน ตอนแรกหนูแบบคิดอยู่ด้วยว่าแบบจะไปตัดผมก่อน first performance อะไรอย่างงี้ดีไหม แต่ว่าก็ คิดว่าเออเดี๋ยวเข้าร้านทำผมทีเดียวตอนแบบจะถ่าย MV ดีกว่า
Continue for 1 kilometer.
วันที่2รอบสุดท้ายรอพี่ด้วยนะ เสร็จงานแล้วจะรีบไป โอเคค่ะ รีบมารีบมาหนูจะรอ สาวน้อยหัวใจสีเหลืองหัวใจสีเหลืองหัวใจสีเหลืองเสือ หัวใจทุกคนเหมือนกัน วันนี้ซ้อมบนเวทีใหญ่ใช่ไหมครับ รันทรูครับ Keep spirit for the first performance later. โอเค เมื่อวานแอบไปส่องหน้างานมา พอดีใกล้บ้านตื่นเต้น หุยเร็วกว่าพวกหนูอีก พวกหนูยังไม่ได้ไปเลย นั่นแหละค่ะทุกคน คือ ก่อนจะ ลง artwork คือสามารถบอกในนี้ไปเลยได้ไหมนะ คิดว่า ได้แหละเรื่อง fan meet นะคะทุกคน คือกิจกรรม จะมีการเปลี่ยนแปลง ก็คือเราจะแบบเล่นเกมต่างๆ อะไรอย่างนี้แบบ พร้อมกันเลย เราจะเล่นด้วยกันพร้อมกันเลย แต่ว่า detail อะไร เดี๋ยวเราจะไปบอกใน artwork นะคะทุกคน ให้ทุกคนเตรียมรอ
In 400 meters, use the left lane to turn slightly left.
ดูด้วย ก็ คือ เหมือนทางเกมตี ตบยุงห้องไอ้ไข่ แล้วก็เกม ส่งหมอนให้ใครส่งใจให้เธอนะคะ ก็จะเล่นด้วยกันเลยแบบคูณ2ความสนุกให้มันระเบิดตู้ม เพราะว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกัน รุ่น5จะได้แบบเล่นด้วยกัน แล้วก็เล่นด้วยกันกับทุกคน ไปด้วยกัน เดี๋ยวจะมี
Use the left lane to turn slightly left.
นี่แหละภารกิจนี้ ก็จะมีอะไรเป็นคลิป คอนเทนต์ ลงให้ทุกคนดู
In 400 meters, turn left.
ซื่อๆกับมาเตเน่ให้ใครขับรถคุณพ่อค่ะ มาดูครั้งแรกยินดีที่ได้รู้จักนะ จริงเหรอ รอเจอนะคะยินดีที่ได้รู้จัก มาเจอกันวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ 31 1 2 เยอะๆเนาะ สาวน้อยยังร้องเพลงของ Tango ได้อยู่ไหม จะไปร้องด้วย ได้ค่ะ จะร้องเพลงอะไร When Will My Life Begin หรอ หรือว่า I See the Light ร้องได้ ร้องได้ คนเยอะแค่ชั่วโมงกว่า ถ้ามีหลายเกมจะไม่ทัน ไม่ไม่ไม่มีเกมเท่าเดิมเลย มีเกมเท่าเดิม มาตาชิตาให้บายบาย เอ้ย มาตาชิตา <laughs> เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน คือไลฟ์นี้อาจจะไม่ได้นานมาก อาจจะอีกแค่
In 400 meters, use the left lane to turn right.
ไม่ถึง10 นาที เจอกันแฟนมีต เจอกันพรุ่งนี้แล้วทุกคน คือแบบ คือรู้สึกว่า เพลง คำท้าทายที่แปลฟ้าใช่ไหมต้องมีความแบบ ใส่ inner เท่มาก
Use the left lane to turn right.
มากมากมาก มากมาก แล้วเมื่อวานตลกคือตอนหนูดูซ้อม Color Con Wink อะแบบว่าได้ดูเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะแล้วก็แบบ <gasps> ฟินมากคือดูแล้วแบบชอบมาก แล้วก็พี่นีนบอกหนูว่าจริงๆอะเราน่ะแบบเหมือนเรา shuffle เพลงกันเลยเนาะ <laughs> หมายถึงว่า character อะไรอย่างเงี้ยแบบหนูชอบ Color Con Wink มากแล้วแบบปกติพี่นีนก็แบบเป็นแนวเท่ๆใช่ปะ พี่นีนก็ให้สอนเต้นโชฮัตสึโนอาโอโซระด้วย <laughs> ท่อนฮุก ชิชิชิ ขอโทษที่ไม่ได้ไปหานางงามอ้าวไม่ได้มาเหรอคะ3 วัน 3 วันนี้ไม่ว่างเลยเหรอ มาหากันเถอะ งานพรุ่งนี้มีไลฟ์ไหมไม่แน่ใจเลยค่ะทุกคนไม่มีหรือเปล่าเหมือนจะไม่มี ได้กำลังใจทำงานแล้ว <laughs> เย้ดีใจ หนูยังไม่ได้กินข้าวเลย คนกินข้าวหรือยัง อันยองชาวอันยองค่ะเฮ้ยแล้วคือตอนแรกอะหนูตื่นมาหนูตั้งใจจะกดบัตรคอนใช่ไหมคือหนูไปเปิดคอมรอแล้วอะแบบไปเปิดคอมรอแล้วก็ เข้าเว็บแหละ แล้วก็เอ๊ะ ทำไมมันไม่ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปดูใน X เขาบอกว่าอ๋อวันนี้มันคือกดบัตรคอนรอบ membership ของ LE SSERAFIM ใช่ไหมคะหนูไม่มี membership ก็อ่ะโอเคแล้วพรุ่งนี้จะกดได้ไหมคือพรุ่งนี้ <laughs> ต้องไปเตรียมตัวที่งานแบบตั้งแต่เช้าเลยเช้าแบบ
In 600 meters, turn left.
เช้าอะมากแบบก่อนเวลากดบัตรแล้วหนูก็ เราจะกดยังไง หนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูต้องแบบให้น้องสาวแบบช่วยกดที่บ้านเพราะว่าเน็ตมันแรงใช่ไหมหรือว่าเราจะต้องสู้แบบกดในมือถือด้วยแล้วเพื่อนหนูทักไปถามเพื่อนที่แบบปกติเขาจะแบบไปคอนเกาหลีเยอะ ก็แบบไม่ไปอ่ะก็เลย นั่นแหละค่ะทุกคน ให้คุกกี้ทำนายกันมากตอนนี้ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดี คนมี แบบว่า ทริคกดบัตรคอนไหมคะกดในมือถือไม่ได้หรอน่าจะได้แต่ว่ามันแบบคือปกติหนูกดในคอมเนี่ยหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบบางทีมือถือมันแรงแบบไม่เท่าคอม spoil ชุดถ่ายคลิปหน่อยคลิปรุ่น5หรอนี่เลยชุดที่ทุกคนคุ้นเคย <laughs> กดบัตรแบ็คพิงค์หรอไม่ใช่ค่ะกดบัตรเลอเซราฟิม
Turn left.
ฝากกดไม่ก็จ้าง <gasps> พี่สาวน้อยหนูไปเรียนก่อนนะเฮ้ยตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนเฮ้ยรู้สึกผิดเลยอ่ะแบบน้อง
Use the right slightly right.
<laughs> เฮ้ยอย่าดูไลฟ์พี่ในคาบเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน เดี๋ยวโดนครูดุเดี๋ยวโดนครูดุแบบมาดูว่าดูอะไรเล่นอะไรอยู่เป็นหน้าหนู เป็นหน้าพี่สาวน้อยอะจ้ะ มีนไปญี่ปุ่นกลายเป็นสาวหวานไปแล้วจริง spoil ชุด two shot ไหมเช็ดเช็ค แชทเช็คช็อตใช่ไหมแจ้งชุดหรือยังครับยังเลยค่ะเอ้ยเนี่ยแหละว่าจะลงให้ทุกคนโหวตใน IG นะคะเดี๋ยวจะไปลงให้ทุกคนโหวตว่าชุดไหนดีโอเคไหมเดี๋ยวทุกคนรอโหวต เดี๋ยวหนูไปเลือกมาให้ทุกคนโหวตว่าใส่ชุดอะไรนะคะ โอเคไหม นั่นแหละค่ะทุกคนก็ เดี๋ยวหนูจะไปแล้ว ฮิฮิฮิ LE SSERAFIM จะมีคอนที่ไทยเหรอ ใช่เขาประกาศ World Tour แล้ว คืองงมากหนูอ่ะ หนู ก็รู้ใช่ไหมตอน
Use the right lanes to turn slightly right.
เขาประกาศ แต่แบบเหมือนมัน ข่าวแบบเรื่องกดบัตรอ่ะมันไม่ขึ้น feed เลยแล้วหนูก็เพิ่งเห็นเมื่อคืนตอนก่อนนอนว่าแบบเฮ้ยพรุ่งนี้กดบัตรแล้วแบบเร็วมากแล้วก็
Continue for 4 kilometers.
Oh my god นั่นแหละค่ะ ไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมตังค์ <laughs> เข้าใจทุกคนแล้ว ผมลางานเช้านี้มาเพื่อดูไลฟ์สาวน้อยแล้วครับเย้ยเฮ้ยไม่ได้ ทำงานไปดูไปทุกคนเดี๋ยวอู้งานมันดูไลฟ์หนูอยู่แล้ว หนูใกล้จะไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะ ถูกรบกวนในการเรียนและในการทำงาน นั่นแหละค่ะทุกคนก็หมดแล้วสิ่งที่จะบอกทุกคนในไลฟ์วันนี้คือจริงๆหลักๆตั้งใจอยากบอกฝั่งแหละว่า อยู่ฝั่ง ซ้ายเวทีนะ คะทุกคนเตรียมถ่ายเตรียมถ่าย จะรอดูแฟนแคมจากทุกคน คนรอดูหนูด้วยหนูจะ พยายามเท่ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เดี๋ยวรอดูเลยสาวน้อยจะเป็นโพซ้ายนี่ ขี้โม้มากไม่รู้ทำได้ไหม นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้ว นี่จะไปกินข้าวนี่คือข้าวของหนู ข้าวไข่ข้น ที่หนูทำเองฮ่าฮ่า東京からこんにちは。こんにちは。東京行きたいです。明日は first performance だからめっちゃドキドキしました。緊張する。น้องที่ทำงานถามว่าดูไลฟ์ใครอ่ะน่ารักจังอุ้ยขอบคุณค่ะฝากบอกพี่เขาให้กดโอชิหน่อยนะ <laughs> กดคามิหน่อยนะ เท่ก็จะกลายเป็นหนุ่มน้อยสิ yes นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นหนุ่มน้อย เป็นหนุ่มหล่อ พรุ่งนี้จะเป็นหนุ่มหล่อ รอบนี้จะมัดผมหรือปล่อยผม ทุกคนรอดู รอดูหนูสะบัดผมได้เลย ไม่เอาเดี๋ยวแบบบอกไปแล้วทุกคนแบบอันนี้ไง เราบอกแค่ว่าเราดูให้สะบัดผม หนูจะสะบัดผมให้เต็มที่ที่สุด <laughs> เพลงนี้สะบัดผมเยอะมาก 頑張ってください。はい。頑張ります。บ๊ายบายค่ะทุกคนจุ๊บ